เวลาเลิกงานกลายเป็นสวรรค์สำหรับใจพี่ ตั้งแต่มีเจ้าคนดีมาทำหน้าที่เป็นสีเรือนใจ ชีวิตเริ่มมีน้ำตาล คำว่าบ้านเริ่มมีความหมาย
สุขของปู่อยู่กับย่าจ๋า
อยากกลับ ไปถึงไวๆเพื่อจิบน้ำใจ
จักรยานยามเย็น
ให้คลายความล้า
อ่างบางพระ
ใจเคยชินชาอยู่กับความเหงาเมื่อคราวไร้คู่
สวยงามสวยงาม ออกกำลังกายถึงรอบอ่างเลย
เมื่อเจ้าเข้ามาฟื้นฟู
ต้องสี่
ความเป็นอยู่ก็ดูโสภา เลิกงานจากเคยท่องไป ขาดจุดหมายที่ใจเสาะหา วันนี้เพื่อนชวนต่อหน้า
มาเลยมาเลยยายจ๋า
ยังกล้าเอ่ยคำว่าพอ
น้ำแห้งไปมากเลย แห้งไปเยอะเลย ชิวๆยายจ๋าชิวๆตามมาตามมา สุขของปู่อยู่กับยายจ๋า ปั่นจักรยานกันออกกำลังกาย ปั่นเพื่อสุขภาพ ทางราบริมอ่างกัน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ปั่นจักรยานกัน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เส้นทางสร้างสุขหมายเลข3144สุขของเราสุขยามเย็น เห็นตะวันลับขอบฟ้าที่บางพระ บ้านเรา กลับมาแล้ว ช่วงค่ำ สัญญาณไฟหน้าไฟท้าย เพื่อให้สัญญาณรถใหญ่ต้องมีเพื่อความปลอดภัย นะครับ แต่ของผม ต้อง ไฟท้ายจาก ยาจ๋า เอามา ใส่ที่ท้ายรถ ให้ยาจ๋าปั่นน้ำให้ ไฟท้ายก็อาศัยเขาหรอ เรียกว่า เข้าแผนเข้าแผน <laughs> หมกอย่างเดียวทีนี้หมกอย่างเดียว ดีดี ขึ้นหอดละได้เนี่ย ปี 2016 มา ออกกำลังกายทำกันยามแรงอยู่มึงละ ชิวๆเลย 6:53 นาทีแล้ว อ่างเก็บน้ำบางพระสวยดีสวยดี แล้วสลับไฟท้ายแล้ว แล้วเรา คอยเป็นช้างเท้าหลังให้หัวหินเปลี่ยนเป็นช้างเท้าหน้า ไป632เสียสละสุดๆสุขของปู่อยู่กับยายจ๋า 6:59 นาทีแล้วที่บางพระบ้านเรา เส้นทางสร้างสุขยามค่ำเส้นทางสร้างสุขหมายเลข3144ที่สวยงาม ยามค่ำ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้ออกสตาร์ท ในการกลับมาปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานร่วม3 เดือน ตั้งแต่ได้รับอุบัติเหตุ จักรยาน ปั่นชน สุนัขวิ่งตัดหน้า ล้ม ไหล่กระแทกพื้นจนไหปลาร้าหัก ตอนนี้กลับมาแล้ว เริ่มออกปั่นเบาๆอาศัย ฮูหยินยอดกตัญญู ปั่นนำให้ สร้างสุขไปด้วยกัน บนเส้นทางสร้างสุขหมายเลข3144ที่สวยงามยามค่ำสุขของเรา สุขยามค่ำ บางพระบ้านเรา 18:07 แล้ว สุขของปู่อยู่กับ ฮูหยินปิ่นยอดกตัญญู หัวลากของหัวใจ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย